สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่มาแต่งหน้าอีกแล้วนะคะ แต่งหน้าในลุคสาวจีน เป็นสาวจีนแบบโบราณนะคะ นี่ชุดแบบนี้เลย ทำผมแบบนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะออกเป็นยังไง ลุคที่คุณแม่จะแต่งวันนี้จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย เราจะลองแต่งกันดูเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณแม่จะลงเป็นไพรเมอร์ค่ะ ใช้ตัวของยี่ห้อ Benefit นะคะ ตัวนี้นะคะ แต้มไปตรงนี้เลย ที่เป็น T-zone ของเรานะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ เครื่องสำอางเราจะได้ติดทนนานนะคะ แล้วก็มาลงรองพื้นนะคะ วันนี้คุณแม่ใช้ของเจ้านางนะคะ ซื้อจากเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ เบอร์ศูนย์สอง ค่อยๆทาเพิ่มลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเกลี่ยให้ทั่วใบหน้า ถ้าไม่พอตรงไหนเราค่อยเติมเอานะคะ คุณแม่จะถนัดใช้เป็นนิ้วมือนะคะ ในการเกลี่ยก็ถ้าใครมีฟองน้ำหรือมีแปรงก็สามารถใช้ ตรงนั้นเกลี่ยได้เลยนะคะ ให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ตรงไหนไม่พอเราก็เติมเอาได้เลยนะคะ แม่จะเพิ่มบริเวณใต้ตานะคะ ให้ดูสว่างกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ ตรงไหนที่เป็นรอยสิวรอยดำก็สามารถแต้มเพิ่มไปได้เลยนะคะ ก็จะออกมาเนียนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ คือลงแป้งเลยค่ะ อืม อย่าลืมทาคอด้วยนะ ก็จะออกมาเนียนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คิ้วต่อเลยนะคะ คิ้วของเขาจะเป็นลักษณะแบบเรียวตรงยาวเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองเขียนดูนะ วิธีการเขียนก็คือ สร้างกรอบให้กับคิ้วก่อนนะคะ สร้างกรอบคิ้วก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยถมสีข้างในนะคะ เหมือนการระบายสีอะค่ะ เขียนขอบออกมาก่อน นี่นะคะ ตรงหัวคิ้วก็ยังไม่ต้องเขียนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเบนนะคะ หัวคิ้วจะต้องจางนะคะ และหางคิ้วเข้มอย่างนี้นะคะ จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ เขียนอีกข้างนึงเลยค่ะ โอเค แล้วเราก็เอาแปรงอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นพุ่มแบบนี้นะคะ มาเบลนนะคะ เกลี่ยให้ทั่ว นี่เห็นไหมคะ ก็จะได้คิ้วที่ดูเป็นธรรมชาติฟุ้งๆแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเรามาแต่งในส่วนของเปลือกตานะคะ เปลือกตาจะออกเป็นโทนส้มอมชมพูอมน้ำตาลประมาณนี้นะคะ คุณแม่จะใช้แผ่นพาเลตตัวนี้นะคะ นี่ตอนนี้ก็จะจุ่มสีประมาณโทนแบบประมาณนี้ค่ะ เนาะ ประมาณนี้ ใช้แปรงจุ่มนะคะ แล้วก็เคาะนิดนึง สีจะได้ไม่ร่วงตกลงมาเลอะนะคะ แล้วก็แต้มไปที่เปลือกตาเลยค่ะ ให้ทั่วเลย ค่อยๆเพิ่มไปนะคะ ไม่พอเราก็จุ่มใหม่นะคะ อย่าเข้มไปเลยทีเดียวนะคะ เราจะใช้วิธีการเบนไปนะคะ เราจะลากออกมาให้เกินหางตานิดนึงนะคะ ให้เต็มบล็อกเปลือกเบ้าตาของเราเลยตรงนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ ขอบตาล่างนี้เราจะมาเยอะเลย นี่ มาตั้งแต่หางตา กลางตา มาถึงหัวตาตรงนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ จริงๆลูกสาวจีนโบราณนี่ก็ไม่ยากเนาะ จะดูเหมือนกับเป็นแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากแต่งมากเลยลุคเนี้ย ปกติจะใส่เป็นชุดกี่เพ้าเนอะ แต่ว่า ของปีนี้อยากแต่งแบบ เป็นแบบนางฟ้าจีนอะไรแบบเนี้ย <laughs> จะเป็นนางฟ้าหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองดูสักตั้งหนึ่งนะ นี่ ประมาณนี้ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปแต่งอีกข้างหนึ่งนะ หางตาให้เน้นเข้มได้นะคะ แล้วก็หัวตาให้จางๆลงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปกรีดอายไลเนอร์กันนะคะ อายไลเนอร์วันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นตัวของคุณพี่น้องฉัตรบราวิดตัวนี้นะคะ กรีดเป็นเส้นแบบบางๆนะคะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปกรีดข้างนั้นนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนตาล่างเดี๋ยวเรามาเพิ่มสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ ตรงบริเวณโคนขอบตาล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แปรงลักษณะแบบนี้นะคะนี่ ที่โคนขอบตาล่างนะคะ เอาให้ชิดเลยนะคะ บริเวณหางตาค่ะ จะได้ดูแบบ มีเบ้าตา มีแบบเขาเรียกอะไร มีกรอบตาที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เคาะสีออกด้วยนะคะ อย่าลืมนะ ชิดโคนขอบตาเลย ประมาณนี้ ไม่ต้องมา ไม่ต้องเยอะนะคะ แบบว่าแค่มาถึงแค่กึ่งกลางตาพอ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไป shading นะคะ ในส่วนของดั้งนะคะ เหลาดั้งแล้วก็ แดงเงาใบหน้านะคะ นี่เป็น shading highlight คุณแม่จะใช้ตัวนี้เลยของเคที่ดอนะคะ เป็นสีน้ำตาล เริ่มจากเหลาดั้งก่อนเลย ลากมาจากคิ้วนะคะ หัวคิ้วลงมาอย่างนี้นะคะ นี่ ข้างนี้คัด ข้างนี้มีคัดดั้งเห็นไหม ต่างกันเลย เหมือนกันค่ะอีกข้างหนึ่ง น่าจะหัวคิ้วแล้วก็ลงมาลงมาลงมาอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ไม่พอก็เพิ่มไปเลยค่ะ ค่อยๆเบนไปเรื่อยๆ ต้องปิดจมูกนิดนึง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาไฮไลท์นะคะ คุณแม่ก็ใช้ของ เคที่ดอเหมือนกันค่ะ เป็นของแฟตมีนะคะ นี่ตัวนี้สีประมาณนี้นะคะ บริเวณสันจมูก นี้นะ สันดั้ง นี่เป็นไง ดูดั้งพุ่งเลยใช่ไหมล่ะ นี่ แล้วก็เขาเรียกอะไรโหนกคิ้วเนาะ โหนกคิ้ว เป็นการทำให้ดูเหมือนว่าคิ้วชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นการเหมือนเก็บรายละเอียดไปด้วยในตัวเลย ใต้โหนกคิ้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราใช้แปรงเป็นลักษณะเหมือนใบพัดอย่างนี้เนาะ ปัดไฮไลท์นะคะ บริเวณโหนกแก้ม หน้าผากด้วยนะคะ บริเวณคาง โหนกแก้ม ปลายจมูก แล้วก็ตรงนี้หน่อย เหลากรามนิดนึง ให้แบบเวลาเราแบบถ่ายรูปออกมาค่ะ จะมีเป็นกรอบหน้าชัดเจนนะคะ จุ่มสีทีละน้อยนะ อย่าให้มันแบบดูแบบทีเดียวเลยอ่ะ มันจะแบบ เหมือนเป็นเครา แทนที่จะเป็นเงากลายเป็นเครานะคะ แก้มตอบนิดนึง จะได้ดูแบบเหมือนกับผอมอะไรแบบเนี้ย เออ นี่นะ แล้วก็นี่ใครหน้าผาก หน้าผากเธอก็จัดไป นี่แรงเงา แรงเงาไปนะคะ กรอบหน้าผาก อย่าลืมนะ จุ่มทีละน้อยนะ ใครมีเหนียงก็จัดไปเลยค่ะ เหนียง นี่ตรงนี้ ปัดแก้มคุณแม่ใช้ของสีวนาคัลเลอร์นะคะ สีชมพู เดี๋ยวเราจะปัดบริเวณหน้าแก้มตรงนี้นะคะ เป็นวงกลมอย่างนี้เลยเนาะ อืมค่อยๆ แต้มไปนะคะค่อยๆปัดไป ค่อยๆจุ่มนะ อย่าทีเดียวนะเดี๋ยวเป็นตูดเล็งนะคะ <laughs> มาจนถึงตรงนี้เลยนะคะใต้ใต้ใต้ตาล่างอะค่ะ นี่ค่ะมาจนถึงตรงนี้เลยใต้ตา ให้มันแบบเกือบเกือบถึงตาเลยอะ จริงๆก็ให้ถึงได้เลยเนาะ เพราะในแบบเขาแบบมาถึงเลยอะ นี่ ปัดแบบสูงไปเลย ปัดแก้มแบบสูงไปเลย ประมาณนี้ ถ้าอยากได้เข้มกว่านี้ก็จัดไปเลยนะคะ อยากทำตาให้เสร็จเลยอ่ะเดี๋ยวเราไป ดัดขนตาปัดมัสคาร่าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าปัดแล้วพอก็จะไม่ติดขนตานะคะเดี๋ยวลองดูก่อน ถ้ายังแบบ ดูเบาอ่ะเดี๋ยวจะเราจะใส่ขนตาเพิ่มนะคะ ดัดขนตาก็ ชิดโคนก่อนเนาะนี่วิธีการก็คือหนีบแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะกลางแล้วก็ปลายอย่างนี้ ค่อยๆงับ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 หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้นะคะ เหมือนกันทั้งสองข้าง หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ปัดมัสคาร่านะคะ Maybelline Hyper Curl ตัวเดิมกันน้ำกันเหงื่อ มีใครเคยใช้บ้างตัวนี้ ใช้ดีเนาะคุณแม่ใช้ตัวนี้มาตลอดเลยราคาก็แบบไม่แพงแล้วก็ มันใช้ดีจริงอะ ไม่เคยเปลี่ยนใจเลยปัดขนตาล่างด้วยนะคะ ขนตาล่างปัดเวลาก็มองขึ้นอย่างนี้เนาะ ให้กระจกตั้งแบบนี้แล้วก็ปัด อืมได้ตาปิ๊งๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทาลิปสติกกันดีกว่า จะใช้เป็นสีแดง นี่ดูลิปสติกเยอะจนไม่รู้จะใช้อันไหนเลย เยอะมาก <laughs> สีไหนดีสีไหนดีแดงเลย ในลุคก็จะเป็นแบบแดงอะเนาะเนี่ย แดงๆอะ นี่เลยดีกว่า แดงแบบอมส้มนิดนึง เอาเป็นแบบข้างในก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยใช้เบนดีกว่า ใช้นิ้วเกี่ย อืม แล้วก็ข้างบนเหมือนกัน อืม ประมาณนี้ เดี๋ยว จะเพิ่มสีแดงแบบแดงแบบ ปี๊ดๆเลยอะข้างใน ตรงกลางนะคะ การแต่งหน้าก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตไปใส่เครื่องประดับนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ แล้วเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เป็นยังไงบ้างเอ่ย เหมือนไหมอ่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปถ่ายภาพนิ่งนะคะ แล้วก็เอาลงไว้ท้ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ อืม ประมาณนี้ ถ้าชอบวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Sunny Yoho ของเราด้วยนะคะ